ฮัลโหลสาวๆ สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Namnua for Girls นั่นเองกับลุคนะคะ Full Glam ไปได้ทั้งงานกลางวัน งานกลางคืนก็ไปได้โดยที่ไม่ต้อง worries เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่งง่ายมากเลยค่ะ เห็นแบบนี้ใช้แค่แปรงสองด้าม แล้วก็ Eyeshadow สาม สีเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องมี skill ค่ะ แค่เนี้ยก็สามารถแต่งออกไปได้สวยราวกับว่ามี professional มาแต่งหน้าให้แล้ว อยากรู้ไหมคะว่าแต่งยังไง ตามมาดูเลยค่ะ เริ่มเลยว่าแต่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ สีที่เหนือจะใช้สีแรก เราจะใช้แค่สีน้ำตาลโทนอิฐแดงกับสีน้ำตาลเข้ม และสีที่เอาไว้พอปกลางตานั่นเองค่ะ ก็คือสีนี้ ก็เหนือจะใช้เป็นแปรงแบบนี้นะคะ ซึ่งจะให้ texture แบบฟุ้งๆ blend ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งขั้นแรกนะคะ เหนือก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการเป็น base แทนตัว eye primer นั่นเอง ก็จะช่วยในการพอปสีเหล่านั้นนะคะ ที่ลงบนตาเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นสำหรับใครเนี่ยที่ผิวขาวอยู่แล้วอาจจะ skip ในส่วน part นี้ไปได้เลย ซึ่งสีแรกเหนือใช้เป็นตาแดงโทนอิฐที่เหนือบอกเอาไว้ในการคัดเบ้า เว้นกลางตาเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็คัดเบ้าแค่ตรงช่วงหางตา แล้วก็ทำเป็นสะพานโค้งมาตรงที่หัวตาค่ะ ค่อยๆลงนะคะ เพราะบางทีรีบมากๆเนี่ยเหมือนเราสาดสีลงไปเลยอะไรเงี้ย มันก็ blend ไม่สวย สีเข้มเกินไป เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ มองไกลๆมันก็จะเป็นล็อกไปเลยนะคะ ถัดมาใน step ที่สองก็คือใช้สีเข้มนะคะ ลงที่หัวตาและก็หางตา แต่ไม่ต้องข้ามไปตรงสระอีเด้อไม่ต้องทำอย่างนั้นนะคะ เราจะลงที่หางตานะคะ ตรงนี้นะ เยอะกว่าตรงช่วงหัวตา ตรงช่วงหัวตาเหนืออยากจะให้มันดูอ่อนนิดนึงนะคะทำให้มันไม่ดูแบบว่าเยอะเกินไป ขั้นตอนที่สามค่ะ เหนือก็จะเปลี่ยนแปรงนะคะ เป็นด้ามนี้ก็จะเป็นลักษณะที่สามารถพอปได้กลางตาง่ายๆ เนื่องจากเนื้อแปรงเขาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะทำให้เก็บสีได้เยอะขึ้น เหนือก็จะใช้นะคะ combine กับสีนี้เลยจ้า คือทุกคนก่อนที่เราจะพอปดวงตาของเรานะคะ เหนืออยากจะโชว์ให้ดูมากๆเลยว่าสีของเขานี่มันแบบเป๊ะปังวนแน่นขนาดไหนจนแบบเธอต้องร้องกรี๊ดคุณขาไปไปตามไม่พูดอะไรมากไปไปตามชอบอะ <laughs> คือฉันยังไม่เลิกเล่น แล้วดูความวิงวาวของเขา ต้องตามแล้วอะจุดๆเนี้ยคือแบบไม่ได้ ใครนะที่แบบเป็นคนชอบเป็นสิ่งแบบสีมุกสี glitter คือแบบไม่ควรพลาดแล้วอะและเหนือจะกลับมาที่แปรงด้ามแรกนะคะ blend เขาตรงระหว่างตรงขอบของบล็อกที่เราทำเอาไว้นะคะ ค่อยๆ blend ออกนะคะ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมตามกันไปเนาะเอาล่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือแปรงที่เหนือใช้ในการพอปตาและใช้แปรงนี้นะคะในการ blend แล้วก็ทำบล็อกตานั่นเองค่ะมาถึงขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือการพอปหัวตาแล้วก็เพิ่มในด้านรายละเอียดนะคะของใต้ดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของใต้ตาเนี่ยเนื้อจะแต่งขั้นตอนเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยค่ะ กับที่เราแต่งด้านบนนะคะ เปลือกตาของเราเริ่มเลยดีกว่าค่ะ เนื้อจะพอปนะคะ หัวตาด้วยแปรงนะคะที่ใช้พอปกลางตานะคะ และจะใช้สีเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของใต้ตาที่เหนือกำลังจะเริ่มต้นต่อไปนะคะ ก็คือเหนืออยากจะแนะนำว่าให้เลือกสีที่เป็นสีอ่อนก่อนนะคะแล้วค่อยไปสีเข้มเนื่องจากเราใช้แปรงตัวเดียวด้ามเดียวนะคะ การที่เราจะใช้สีเข้มก่อนแล้วค่อยไปสีอ่อนเนี่ยสีมันจะเพี้ยนได้ แปรงอันเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้โกงใด ๆ ทั้งสิ้นอ่ะดูให้เต็มตาจ้า อันเดิมค่ะ เปลี่ยนสีอย่างเดียวนะจ๊ะ เอาละค่ะ complete เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเหนือไปกรีดตาปัดมัสคาร่าแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับ overall look ของวันนี้ ลุคเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีเทคนิคมากเพียงพอเนี่ย ไม่ต้องกังวลค่ะ แค่แปรงสองด้าม Eyeshadow สาม สีเนี่ยก็สามารถ create นะคะลุคแบบนี้ได้แล้ว คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องมีแปรงเป็นแบบเป็นเซตใหญ่ๆๆมีหลาย ๆ รูปแบบ เราก็สามารถแต่งได้มันขึ้นอยู่กับเทคนิคค่ะ ซึ่ง main หลักๆของเขาเนี่ยก็คือการที่เราลงหัวตาหางตานะคะ สีเข้มแล้วก็พอปกลางตาด้วยสีอ่อนแค่นั้นเองเราก็สามารถออกไปเที่ยวได้แล้วสำหรับวันนี้นะคะ จบเรียบร้อยครบสูตรนะคะ เหนือก็จะขอลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Namnua for Girls ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย